กราบสวัสดีพี่น้อง นี่ก็อยู่กับ B'Boon เนาะเขาจับป่าก็มาไหวเนาะ ยังไง จับกุ้ง กำลังจับอะไรร้ายดอก
ถ่ายพระซีก่อนแล้วนึง
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวอยู่กับ B'Boon กินแดนหวานเนาะ เบิ่งเฮาโคเร่เนี่ย
กุยกองกุย ก้อยกุ้งเต้นค่ะน้องเนาะพี่น้องเนาะ
ก้อยกุ้งเต้นแบบกลางน้องเลยแบบสดๆหอดเนาะ
เอ้ยบรรยากาศเนาะ
เอาเบิ่งพี่นะเบิ่งพี่เบิ่งพี่ โอ้ยข้ามโตเลยเนาะพี่น้องเนาะข้ามโตเลยเนาะ พี่น้อง อ่ะ
แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ตามเลยป้าเนาะ โอ้นี่เนาะ ครับนี่ครับ ที่มาไว้เด้อที่มาไว้ มาไว้เด้อบัดนี้เด้อ
อยู่พี่น้องพี่น้องกูเลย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 
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง โอ้ เรื่องไรเด้อจ้า
แซ่บเลยบ่มีอีกแล้วเนาะ
กลางห้องเลยเนาะ ตามไปป้าเบิ้ง นี่ โอ้ยสุดยอดดิ สุดยอดสุดยอดเบิ้งเบิ้งเบิ้งหุ่นหุ่นทุกคนเหาะทางหุ่นทุกสวยแก้วอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเลยบรรยากาศกุ้งเต้นเด้อ
กุ้งเต้นข้าน้องพี่น้อง
กุ้งเต้นเด้อพี่น้อง
ทำโรแจว
เอาเบิ้งตำโรแจวเบิ้ง
โอ้สวัสดีบ้าบุญ ข้าน้องข้าน้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องปักไปเบิร์ดสุขุสุข จากคนนี้ผมไม่อีกแล้ว
กุ้งมันหลายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ กุ้งหลายดี โอ้ โอ้ยผ่านดิ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยให้เบิ่งคนได้บ่ฮะ โอ้เบิ่งกุ้งนี่เบิ่งกุ้งนี่เบิ่งงานเบิ่งงานเบิ่งงาน
ทำทำทำออกเลย
เริ่มเด้อโอ้ เห็นบ่เห็นบ่
เขาตาเขาตาพี่น้อง ไปขอแล้วตายตายตายเอาน้ำเขาตา
โอ้ย
แม่งเอ้ย
แม่มิตรเบา
หมดหมดหมด เขาตาเขาตา เขาตาหนึ่งพี่น้อง
โอ้ตายเลย
เดินเดินเดิน เอายังพี่น้อง
เต้นเต้น
ยื้อไปเด้อเต้นเด้อ
ก็ยังว่า
แน่แต่เบิ่งเกาะไม่ดังนี่กงดีดแรงแรง
ก่อนลินก่อนไงว่าไง
กินตีไปซิวนี่ ให้มันกินเสียไปไหวมันแดดหอ
ได้ไหม เดี๋ยวต้องสอนใหม่
มาแกะ
เอ
ย มึงเด้อมึง ไปแจกแล้วมันเลิกอยู่บ้างวะกวดมา
เอาไอ้ดิ
B'Boon โต๊ะงาม B'Boon โต๊ะงาม
เอาตากุ้งเต้นเอาตา
แทบแทบแทบมา
พอเอาไว้อ่ะ